สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำน้ำพริกปลาโอมะเขือเทศค่ะค่ะก็จะมีมะเขือเทศ มีพริก หอมกระเทียม ปลาโอน้ำปลาร้าต้มสุกต้นหอมผักชีฝรั่ง มะนาวน้ำปลาผงชูรสลงมือทำเลยค่ะนั้นก็นำพริกแล้วก็หอม กระเทียมที่เรานำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะไม่ได้คั่วใส่กระทะนะถ้าใครไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็คั่วในกระทะได้นะ ค่ะจากนั้นก็จะ ส่วนมะเขือเทศเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะเพราะว่ามะเขือเทศน้ำเขาเยอะนะจากนั้นเราก็จะโขลกพริกกระเทียมแล้วก็หอม โขลกพอหยาบๆนะไม่ต้องละเอียดมาก จากหอมกระเทียม ละเอียดแล้วนะ พริกกับกระเทียมส่วนหอมกระเทียมแล้วก็พริกก็ละเอียดแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลาโอลงไปเลยค่ะ เนื้อปลาโอนี่นำไปย่างก่อนนะเรามาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ นี่จะใส่ปลาเยอะหน่อย ความเผ็ดตามชอบนะแล้วแต่เราเลยค่ะ ค่ะจากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะมะเขือเทศใส่หม้อทอดไร้น้ำมันก็ไฟอยู่ที่สองร้อยนะคะเวลายี่สิบนาทีค่ะ พริกหอมกระเทียมเหมือนกันค่ะ เราก็ให้เราคอยดูนะเปิดฝาคอยดูค่ะจากนั้นก็ค่อยๆ เพราะว่ามะเขือเทศเขามีน้ำเยอะนะค่อยๆ ค่ะจากนั้นใส่ หลังจากที่โขลกได้แบบนี้แล้วนะ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปเลยค่ะ รสชาติให้เราปรุงเอาที่เราชอบเลยนะคะน้ำปลาร้าค่ะเอ่อน้ำปลาค่ะ ผงชูรสใครไม่ชอบตัดออกนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ มะนาวให้เราชิมดูก่อนนะชอบเปรี้ยวหรือยังไง เพราะว่ามะเขือเทศเราก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะจากนั้นต้นหอมผักชีค่ะ โคเลให้เข้ากัน เสียงรถนะคะ ให้เราชิมดู ได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง ค่ะ ถ้าได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ น้ำพริกปลาโอมะเขือเทศ น่าทานมาก ตักเสิร์ฟจ้า ข้าวหมดหม้อค่ะ ผักสดแล้วแต่เราเลยนะ ชอบผักสดผักต้มผักลวก เอาที่เราชอบเลยค่ะ ทานน้ำพริกเพื่อสุขภาพค่ะ โรยต้นหอมสักเล็กน้อย ต้นหอมผักชี เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ